สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ราศีพิจิก คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ ไปดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวพิจิกบ้างค่ะคุณได้ไพ่ King of Pentacles เลยนะคะ ชาวพิจิก The Wheel of Fortune ค่ะ Page of Wands ไพ่ The Fool ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ Hierophant ไพ่ Justice Temperance โอ้โห The Lovers ว้าว ไพ่แปดถ้วยค่ะ แล้วใต้สำรับเป็นไพ่สองถ้วย โอ้โห อันนี้จะบอกเลยนะว่า โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรัก ทีนี้เนี่ย เพื่อนๆชาวพิจิกเนี่ยได้ไพ่ใหญ่มากี่ใบ หนึ่ง The Wheel of Fortune สอง The Fool สาม Hierophant สี่ Justice ห้า Temperance หก The Lover เมื่อมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาเป็นพลังงานขนาดนี้นะคะ คือเยอะขนาดนี้นะ จากไพ่ที่เราเปิดมาทั้งหมด สิบเอ็ด ใบเนี่ย ใต้สำรับด้วยนะ รู้ไหมว่าไพ่ใหญ่เนี่ยทรงพลังมากๆเลยนะ ที่ เอ่อ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆชาวพิจิก คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ มันมีพลังงานล้นล้นเหลือที่คุณจะทำอะไรก็ได้ จริงนะ คุณดูนะ มหัศจรรย์มากๆ คือคุณไม่ได้ไพ่ดาบเลยแม้แต่ใบเดียว จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ไม่รู้จะสำเร็จยังไง พลังงานของไพ่เมเจอร์นะ ขึ้นมาหกใบเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยนะคะว่ามันมีพลังมหาศาลในด้านที่จะคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันมีแรงผลักดัน มันมีพลังคือ empowerment ที่ผลักดันคุณมากๆนะคะ อ่ะ โดยเฉพาะตัวของคุณเองนะ ได้ไพ่ King of Pentacles นั่นหมายความว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เป็นเดือนที่คุณจะมั่งคั่ง ชีวิตพลิกผัน อันนี้เราอ่านตามไพ่นะ เราไม่ได้เวอร์คุณดูนะ ดูตามหน้าไพ่ได้เลยนะคะ กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีชีวิตเปลี่ยนได้เลย เพราะไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยออกมาบอกว่า อันนี้นะเป็นไพ่แห่งมรดก อ่า คุณมีเกณฑ์ได้มรดก คุณมีเกณฑ์ได้ซื้อที่ คุณมีเกณฑ์ได้บ้าน คุณมีเกณฑ์ได้ได้รถ คุณมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินใหญ่ๆ แล้วมันชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ เหมือนโชคชะตาเปลี่ยนดวงเปลี่ยนพระอาทิตย์ขึ้น ชีวิตแห่งฟ้าหลังฝนกระจ่างสดใส นะ ใครอยากจะไปเรียนต่อ Page of Wands ใครรอคอยโอกาสที่จะไปเรียนต่อ หรือไปสมัครงานหรือว่าเพิ่งเรียนจบ แล้วก็กำลังรองานอยู่ บอกได้เลยว่าเดือนนี้ ประสบความสำเร็จ อ่า คุณจะได้ข่าวดีนะ คุณจะได้ข่าวดีเรื่องการทำงาน แล้วการเริ่มต้นทำงานของคุณนะ มันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ สบายๆ หนึ่ง คุณจะได้ไปสถานที่ทำงานที่หนึ่งไม่มีความกดดัน สอง ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆ รักกันเข้ากันดีนะคะ เผลอๆ ใครที่เป็นคนโสดบอกได้เลยนะคะว่า คุณมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคู่แท้ นะคะ ได้เจอคู่แท้เลย ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เลย แต่ถ้าใครที่ไม่โสด ถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะเออได้ไปทำงานที่ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเป็นที่รัก คุณจะได้เจอคนที่รักคุณ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครั้งนี้ของคุณนะคะ มันเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นอะสว่างไสว คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าวันข้างหน้าคุณจะต้องเจอกับอะไร แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่มีพลังมากๆ เพราะฉะนั้น อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะค้า อยากจะขาย อยากจะทำธุรกิจ อยากจะ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองว่าคุณรอคอยมานานน่ะ คุณเริ่มต้นได้เลยนะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งฤกษ์งามยามดีในชีวิตของเพื่อนๆชาวพิจิก เห็นไหมว่า การเริ่มต้นใหม่นะ Ace of Cups มากับ The Fool เลย เป็นการเริ่มต้นที่สว่างไสวพระอาทิตย์ของคุณขึ้นแล้ว เนี่ยขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เอ่อ เลิกขึ้นบ้านใหม่ ซื้อบ้าน หรือขายที่ดิน ขาย คุณจะไปขายอะไรก็แล้วแต่นะ ที่มันเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองว่าเฮ้ยต้องรอฤกษ์งามยามดีรอสักนิดนึง รอโอกาสรอจังหวะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เป็นโอกาสแล้วก็จังหวะดีๆที่คุณจะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ แล้วมันจะเปิดผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ไม่มีอุปสรรคใดๆ จริงนะ โอ้ตื่นเต้นแทนคุณมากเลย คือต้องบอกว่า ไพ่เมเจอร์เนี่ยมันจะมีแค่ จาก เจ็ดสิบแปด ใบนะ ไพ่มีแค่ ยี่สิบสอง ใบเองนะ แล้วขึ้นมาในพลังงานของคุณเนี่ย หก ใบ เราเปิดกันแค่ สิบเอ็ด ใบ เกินครึ่งเป็นไปได้อย่างไร ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ เพื่อนๆชาวพิจิกนะ ไพ่พระออกมาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดพา เปิดทาง นะ ในเดือนนี้เนี่ย คุณสามารถไปขอพรได้นะคุณอธิษฐานขอพร คุณไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธา โชคชะตาคุณเปิดแล้ว คุณอยากจะให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จในด้านใดนะคะ คุณไปขอ คุณจะได้รับพรแบบ เต็มเต็มและอ่ะเต็มเต็มล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะล้านเปอร์เซ็นต์เลยในเดือนนี้นะอ่ะไพ่ Justice เนี่ยออกมาบอกว่า ใครที่มีคดีความอ่ะคดีความนะ เรื่อง ฟ้องร้อง เรื่องที่ดิน เรื่องมรดก ในเดือนนี้คุณจะได้คำตอบ คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตของคุณมันจะเกิดขึ้น สำเร็จทุกประการ ใครที่รู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบ โดนโกง ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของมรดก ในในเรื่องต่างๆที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ยุติธรรมกับคุณอะเดือนนี้นะมันจะเกิดความยุติธรรมกับคุณ จริงๆนะ โอ้โห มันคือ มันคือเดือนที่ดีมากๆสำหรับเพื่อนชาวพิจิก ไม่รู้ว่าจะดียังไง ทำ balance ขึ้นมานะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ หนึ่ง ถ้าคุณได้งานที่ไกลๆ คุณก็มีโอกาสได้โยกย้ายไปทำงานที่ไกลๆ แต่การโยกย้ายของคุณบอกได้เลยว่า คุณไม่ต้องกังวล คุณจะได้ไปในสถานที่ที่ดี สถานที่ที่คุณไปอยู่แล้วมีความสุข บอกแล้วนะว่าคนโสดเนี่ย การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงคุณเนี่ย คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่มากๆเลย The Lover ขึ้นมากับ สองถ้วย คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ คู่แท้ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงคุณเนี่ยอ่ะสมมตินะว่าคุณได้ซื้อบ้านใหม่ เดือนนี้คุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่บ้านใหม่ ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ๆ แล้วมันก็ดีสำหรับคุณมากๆ ไพ่ The Lover ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> คุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจ ได้เจอคู่ที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพาคู่ที่ศีลเสมอมาให้กับเพื่อนๆชาวพิจิก อ่ะคุณอาจจะได้เจอกับราศีพฤษภ หรือ ราศีตุล ราศีธนู ราศีมิถุน หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ เจอธาตุเดียวกัน เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยออกมาบอกว่าอะไร เพื่อนๆชาวพิจิก พิจิกที่เข้ามาดูคลิปนี้ บางคน รู้สึกผิดหวังกับพลังงานที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก บางคนเพิ่งเจอหนักๆเลย โดนเทมา หรือบางทีก็มีเหตุที่จำเป็นที่คุณจะต้องเท เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้อง ทำใจยอมรับแล้วก็หันหลังให้กับความสัมพันธ์มา สัมพันธ์ใดๆก็ได้นะ เช่นงาน ธุรกิจการงานหรืออะไรที่มันดูไปต่อไม่ได้ ก็จำใจที่จะต้องทิ้งมันเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แต่เชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำใจปล่อยวางนะ ถ้าใครเจอสถานการณ์นี้ ขอให้คุณได้รู้ว่าถึงเวลาที่คุณจะ โชคชะตาของคุณเปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตให้คุณเนี่ยได้มาพบกับสิ่งดีๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนะ มันเหมือนจะจักรวาลเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเปิดทางหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ คุณจะพลิกผันกลายเป็นธุรธรรมธุรกิจก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นเศรษฐี เจอความรักที่มันเทกันไปเทกันมาจนไปต่อกันไม่ได้ ก็จะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่จักรวาลมอบให้กับคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้ ในเดือนนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปเลย ไม่มีอะไรจะพูดเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ เจ็บคอ <laughs> จริงๆนะ คือโอ้โหมันเวอร์วังอลังการขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆชาวพิจิก สมหวังทุกเรื่อง อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สื่อผ่านไพ่พระพิฆเนศท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ คุณได้ไพ่ ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โอบกอดคุณ คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในเดือนนี้ คนเราเนี่ยบางทีมันก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ดวงดีดวงขึ้นดวงตกดวงอะไรก็แล้วแต่ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ แบบ แสงสว่างนะคะ เปิดทางให้กับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้กับคุณ คุณได้เข้าไปสู่ในอ้อมออดอ้อมกอดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านเมตตาคุณนะเดือนนี้ แล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณแบบจุดเปลี่ยนที่ดีมากๆเลย ไม่ใช่แค่ดีแค่เดือนกรกฎาคมเดือนเดียวแล้วเดือนต่อไปจะไม่ดีนะ นั่นหมายความว่าเดือนนี้ดวงคุณเปิดแล้ว คุณจะเปิดยาวเลยต่อจากนี้ คุณได้ไพ่ Energetic Movement ชีวิตของคุณกำลังจะขับเคลื่อนกำลังที่จะ คือบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ซึมเศร้าเหงาเสียใจนู่นนี่นั่นจนชีวิตมันหมดพลังกายที่จะไม่สามารถจะเดินต่อได้ แต่ถ้าพลังงานดีๆเกิดขึ้นแบบนี้กับคุณเนี่ย คุณจะลุกขึ้นได้ คุณจะมีสติมีปัญญา คุณจะก้าวไปข้างหน้านะ movement ก้าวไปข้างหน้านะ คุณจะมีพลัง คุณจะรู้สึกแบบนั้น ความโชคดีจะเข้ามานะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า เออ คุณมาโศกเศร้าเสียใจ คุณมายึดติดอยู่กับอะไรมากมาย อ่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ชีวิตมันยังมีความหวังเสมอ มันจะมีสติทำให้คุณได้ไปต่อได้ อือหือ Enlightenment เอ่อ มันเป็นพลังงานของถ้าเปรียบเสมือน พระพุทธองค์เนาะ ก็เปรียบเสมือนท่านได้ตรัสรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็แค่อยากจะบอกว่าพลังงานของเพื่อนๆพิจิกเนี่ย สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันคือบทเรียน มันคือความความล้มเหลวใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในวันนี้ มันจะทำให้คุณได้รู้ได้ตื่นรู้ ว่าชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแน่นอน แล้วหลังจากนี้คุณจะใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง คุณจะมีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้นจริงๆ อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวพิจิกบ้าง หลังจากนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไป หลังจากนี้ต่อ หลังจากนี้นะคะ อีกหนึ่งปีหลังจากนี้ คุณจะทุกๆเรื่องที่เราได้กล่าวมาเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ไม่เกินหนึ่งปีหลังจากนี้จริงๆ นะคะใครที่สูญเสียอะไรไป ลุกขึ้นมาแล้วก้าวไปต่อ พระอาทิตย์ของคุณขึ้นแล้ววันใหม่ของคุณขึ้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนคุณเต็มที่ผลักดันคุณเต็มที่ดวงคุณเปิด ดวงมั่งคั่งดวงร่ำรวย ดวงที่จะได้มีคู่ทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเพื่อนชาวพิจิกทั้งหมดเลย ใครที่อยู่ใน energy ของคำว่าสูญเสีย นั่นอาจจะมันอาจจะมาถึงเวลาแล้วที่คุณจำเป็นที่จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปเพื่อที่จะได้เริ่มต้นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับช anel ของเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ